พี่ๆ ครับ มาดูมันสำปะหลังในประเทศเขมรนะครับ ทำไมมันน่ะ มันมีแต่ดินน่ะพี่ๆ
นี่คือรถขนมันของเขมรนะครับ รถอีแต๊กครับ ดูมันใส่ดินเข้าไปครับ ไปถึงลานรับซื้อเขาไล่ตะเพิดกลับมา บอกให้ไปสับตากแห้งแล้วเอาดินออกให้หมดครับ ดูฮะ เพื่อจะได้กิโลได้น้ำหนักเขาทำกันแบบนี้ครับ ไม่มีที่ไหนหรอกครับ เขมรล้วนๆ ครับแบบนี้ นี่
มันสำปะหลังนะ นี่ เห็นไหม คือแห้งไม่ทัน แห้งไม่ทันนะ ปีเนี้ยราคาดีกว่าปี
แล้วถ้ามันเป็นแบบเนี้ย จะเอาไปขายให้ใครครับ พ่อค้าเขาไม่ซื้อนะดินน่ะ เขาซื้อแต่มัน มันคุณภาพนะครับ คุณบอยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับพี่ๆ ครับ ว่าคุณบอยนี่เขาจะตากขายให้ใครนะครับเนี่ย หรือว่าตากไปเรื่อยๆ เหรอ ตากจนกรอบนะครับพี่ๆ ครับ โอ้โห นะครับ ในเมื่อเวียดนามนี่เขาไม่ซื้อนะครับ เขาเข็ดเขาหลาบแล้วตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับ โอ้โห คุณบอยเขมรออกมาพูดนะครับ ถ้าไม่มีประเทศไทยแล้ว ไม่มีตลาดที่ประเทศไทยซื้อมันแล้วเนี่ย เขาก็ขายให้ประเทศอื่น เขาไม่ได้แคร์ประเทศไทย แต่ว่าไปทำกับประเทศอื่นแบบเนี้ย เขาจะรับไหมล่ะเนี่ยครับ ในเมื่อมันน่ะ มันมีแต่ดินนะครับ คุณบอย เดี๋ยวไปดูคลิปคุณบอยนะครับเนาะ
มันสำปะหลังนะ นี่ เห็นไหม คือแห้งไม่ทัน แห้งไม่ทันนะ ปีเนี้ยราคาดีกว่าปีที่แล้ว อันเนี้ยจากการที่สอบถามคนที่เขาปลูกจริงๆ นะ ปีที่แล้วก็ประมาณ 400 กว่าๆ 400-500 เรียล แต่ปีนี้ได้ประมาณ 600 ถึง 700 เรียล นี่ มีตลาดรองรับ ขอให้แบบมีของขาย เขาซื้อหมดนะ ไม่ได้กระทบอะไร จากการปิดด่านที่ไม่ให้เข้าประเทศไทยเนี่ย ตลาดยังมีรองรับอยู่นะ ที่ผ่านมาก็คือ เปิดด่านปกตินะ ก็ไม่ได้เข้าไปประเทศไทยเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้ว เข้าไปประเทศไทยก็ไม่เกิน 20% ในจำนวนทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ไอ้ ที่ปลูกได้เนี่ย คือตลาดหลักในที่ประเทศไทย อันเนี้ยพวกมึงเข้าใจผิดกันนะ ตอนที่กูอยู่เนี่ย กูอยู่ที่จังหวัดเสียมเรียบนะ ปกติเนี่ยถ้าแบบ ไม่มีปัญหาเรื่องชายแดนนี่คือ ละแวกเนี้ย เขาจะคนไปที่ ฝั่งเวียดนามเยอะกว่านะ ไปขึ้นแบบท่าเรือที่ประเทศเวียดนาม แล้วก็ไปประเทศไหน อันเนี้ยกูก็ไม่รู้หรอก แต่รู้แค่ว่าจังหวัดที่ติดชายแดนก็ยังแบบ คนไปนู่น บางส่วนก็คือคนเข้าไปที่ประเทศไทย บางส่วนก็คือคนเข้าไปที่ ฝั่งเวียดนาม นะ ไปที่ชายแดนแล้วก็ไปที่ท่าเรือนะ เพราะฉะนั้น เนี่ย อันนี้แห้งไม่ทันนะ จริงๆ แล้วเขาจะขายไอ้ ก่อน วันไหว้ตรุษจีน นะ แต่ต้องใช้เวลาอีกวันสองวันกว่าจะแห้ง
สวัสดีครับพี่ๆ ครับ
แต่ที่เขาเปิดรับ
สำบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ บ่าวเจ๋อ บ่าวลาวใต้ครับผม
นะ เพราะฉะนั้น
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับพี่น้องเนาะ ทักทายสบายดีกันคือเก่านะครับพี่น้องเนาะ คอมเมนต์เข้ามานะครับพี่น้องเนาะ
อย่าโง่กันครับ
เข้าประเด็นเข้าเรื่องราวกันเลยนะครับ พี่ๆ ครับ ในเมื่อ ธุรกิจประเทศเขมรเนี่ย อาชีพหลักคือทำนานะครับ และก็โดนประเทศจีนนี่ปฏิเสธนะครับ ไม่ซื้อข้าว ไม่รับข้าวจากประเทศเขมรนะครับพี่ๆ ครับ โอ้โห แล้วมันล่ะ ทำไมมันมีแต่ดินนะครับพี่ๆ ครับ โอ้ แล้วจะไปขายให้ใครล่ะทีเนี้ย ไปขายให้เวียดนาม โอ้โห แต่เวียดนาม ตรวจเจอนะครับเนาะ ว่ามีแต่ดินนะครับพี่ๆ ครับ โอ้โห เขาไม่รับซื้อนะครับ แล้วรอบเนี้ย คุณจะเอาไปขายให้ใครครับ คุณบอยนะครับ คุณจะเอาไปขายให้เวียดนาม เขาอ้างว่า ติดตรุษจีนอยู่นะครับ เขาไม่ซื้อ หรือว่าความเป็นจริงแล้ว เขาอาจจะพูดให้มันดูดีหรือเปล่านะครับ คุณบอย โอ้โห มันสำปะหลังเขมรเนี่ย แต่ก่อนนี่คือมาขายประเทศไทย ขายดิบขายดีนะครับพี่ๆ ครับ ขายแบบเทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียว โอ้โห ปัจจุบันนี้ ไปเวียดนามนะครับพี่ๆ ครับ เวียดนามเขาก็ไม่เอานะครับพี่ๆ ครับ เวียดนามเขาไม่รับนะครับ เพราะมันไม่ได้คุณภาพนะครับพี่ๆ ครับ เพราะมันมีแต่ดินนะครับพี่ๆ ครับ ดิน 70% นะครับ มัน 30% อย่างนี้เขาไม่รับนะครับ คุณบอย โอ้โห ประมาณนี้ครับพี่ๆ ครับ คือมันไม่ซื่อสัตย์นะครับ มันก็เป็นแบบเนี้ยนะครับ ไม่ซื่อสัตย์นะครับ การค้าการขายเศรษฐกิจก็ต้องย่ำแย่นะครับ พี่ๆ คิดเห็นกันอย่างไรนะครับ คิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาเลยนะครับพี่ๆ ครับ เกี่ยวกับเรื่องเนี้ย เรื่องมันเนี่ย มันมีแต่ดินเนี่ย โอ้โห พี่ๆ ครับ เวียดนามนะเขาไม่เอานะครับ มันแบบนี้เนี่ย แล้วก็มาเจอประเทศไทยอีก เขาก็ไม่เอาแรงงานอีก อ้าว แล้วยังไงล่ะทีเนี้ย จะไปทางไหนล่ะทีเนี้ย โอ้โห พี่ๆ ครับ หมดทางจริงๆ เลย หมดหนทางนะครับ ไม่รู้จะเอายังไงกันดีนะครับ ตากก็ตากไปเถอะมันนะ ตากจนกรอบนะครับ ตาก 7 วัน 7 คืนไปเลยนะครับ ถ้ามันมีแต่ดินแบบนี้เนี่ย ให้ฟรีเขาจะเอาหรือเปล่าครับ เขาขี้เกียจไปคัดไปแยกนะครับ เขาตีกลับเลยนะครับ เขาทำธุรกิจนะครับ มันน่าจะเสียเวลาเขานะครับ พี่ๆ ทุกคนคิดเห็นอย่างไร พี่ๆ ครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเนาะ เรื่องมันนี่นะครับ เรื่องมันเนี่ย มันมีแต่ดินเนี่ย พี่ๆ ครับ เขาไม่เอานะครับเนาะ พ่อค้าเขาตีกลับนะครับ เพราะดินมันเยอะเกินไปนะครับ พี่ๆ ครับ ไม่รู้ว่าดินที่มันติดกับหัวมันหรือเปล่านะครับ หรือว่าจงใจนะครับเนาะ แต่มันเยอะเกินไปนะครับ พี่ๆ ครับ ถ้าติดก็ โอ้โห มันจะติดไล่ขนาดนี้เลยเหรอ พ่อค้าเขาไม่ได้โง่นะครับ เขาทำธุรกิจนะครับ เขาทำธุรกิจเขารู้ออกนะครับ พี่ๆ ครับ โอ้โห ถ้ามันไม่ได้คุณภาพแบบนี้เขาไม่ซื้อเลยนะครับ โอ้โห พี่ๆ ครับ เรื่องราวประมาณนี้เลยครับ พี่ๆ ครับ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ พี่ๆ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ